สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากแคนาดานะคะ วันนี้มาแชร์สิ่งดีๆให้ฟังอีกแล้วค่ะ นะคะ เกี่ยวกับ คนไทยที่มาทำงานที่นี่ เขาพักเขากินเขาอยู่ก็ใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ อันนี้จากประสบการณ์บอกก่อนเลยนะคะ จากประสบการณ์ของยุรีที่เคยได้ทำงานฟาร์มมาแล้วก็สัมผัสมานะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ คนไทยที่มาทำงานที่แคนาดาเนี่ยนะคะ ส่วนมากที่เอาง่ายๆก็คือมาทำงานฟาร์มอะค่ะทำงานฟาร์มอย่างยุรีเนี่ย มาครั้งแรกมาแคนาดาด้วย วีซ่าทำงานใช่ไหมคะ มาทำงานฟาร์ม ทีนี้ในการทำงานฟาร์มเนี่ย ฟาร์มเห็ดแต่ละที่เนี่ยนะคะเขาก็จะมีที่พักให้ ที่พักของเขานี่เอาง่ายๆที่เห็นนะคะที่เคยเห็นแล้วก็ไปสัมผัสมามีสองแบบค่ะ แบบที่เขาสร้างเป็นห้องห้องเป็นเหมือนห้องแถวอะค่ะ เป็นห้อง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 เรียงยาว แล้วในห้องหนึ่งห้องนั้นน่ะ นะคะ ก็จะมีห้องนอนสองห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องนอนหนึ่งสองห้อง แล้วก็ห้องครัว คือสามารถอยู่ได้สองครอบครัว ถ้าเป็นคนโสดก็อยู่ได้คนละห้องนะคะ อยู่ได้คนละห้อง ถ้าโสด ถ้าเป็นครอบครัวผัวเมียก็คือสองครอบครัว แต่เวลาทำกับข้าวนะคะ หรือ ห้องน้ำเนี่ยจะใช้ร่วมกันหรือแชร์กันนะคะ ห้องครัวเนี่ยนะคะ เขาก็ สลับกันทำ อย่างสมมุติว่าเขา คนนี้ คนที่อยู่อีกห้องนึงอะค่ะ ที่เป็นเพื่อนร่วมเอาง่ายๆเหมือนร่วมบ้านนะคะ ของเราเนี่ย เขามาทำ เสร็จแล้ว นะคะ เราก็ไปทำเงี้ย มันก็จะแชร์กัน เขาจะมีตู้เย็นนะคะ ก็จะมีตู้เย็นให้ แล้วก็จะมี เตาเนี่ยจะเป็นเตาไฟฟ้าที่นี่จะไม่ใช่เตาแก๊ส ก็จะมี เตา ไฟฟ้าให้นะคะ มีตู้เย็นให้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย อยู่ใกล้ฟาร์มนะคะ อยู่ใกล้ฟาร์ม เพราะว่า คนไทยที่มาทำงานที่ฟาร์มเห็ดเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นพวกเก็บเห็ดนะคะ แล้วก็ช่างเห็ดอะไรเงี้ย อย่างยุรีเนี่ยไม่ได้ไปเก็บยุรีเป็น ทำใน warehouse ก็คือ packing นะคะ ตัวยุรีเองเนี่ยพักอาศัยอยู่กับเพื่อนคนไทย 4 คนแชร์กันนะคะ เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์นะคะอพาร์ตเมนต์ เขาก็จะมี ทุกอย่างในนั้นครบเลยก็จะมี2ห้องเหมือนกันห้องนอนนะคะ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขกก็เหมือนอพาร์ตเมนต์เมืองไทยสวยๆหรูๆอย่างนั้นเลยอะค่ะ แต่ค่าเช่าแพงไหม ค่าเช่าแพงค่ะ ค่าเช่าเดือนละ ตอนนั้นยุรีมาก็5ปีแล้วเนาะเดือนละ900ดอล900ดอล ก็ตีเป็นเงินไทยก็ ตอนนั้นก็โอ้ ก็20,000นะคะ 20,000ไหมประมาณนั้น นะคะแชร์กัน4คนก็แชร์กันคนละประมาณ250ถึง300ดอล ค่าไฟด้วยนะคะค่าน้ำค่าไฟด้วยเนี่ยแล้วก็แชร์กัน ถ้าเรามาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะคะมันแพงนะคะ คือของยุรีเนี่ยนะคะแชร์กัน4คน ก็คือมันแพงอะแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่า ราคาของห้องอพาร์ตเมนต์ที่อยู่เนี่ยขึ้นแล้วเป็น 1,200 เห็นไหมคะ ขึ้นเยอะเลยเจ้าของเป็นคนอินเดีย อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคะ คนอินเดียที่ย้ายมาอยู่แคนาดาเนี่ย จะเยอะนะคะแล้วก็จะรู้สึกจะร่ำรวยกันเกือบ เยอะอะค่ะ เพราะว่าคนอินเดียเนี่ยเขาหอบเงินหอบทองจากบ้านเขาเนี่ยมาสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ที่นี่ ตอนที่ยุรีทำงานฟาร์มที่แวนคูเวอร์เนี่ยนะคะก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ของแขกแล้วก็ เป็นของแขกหมดเลยค่ะรอบข้างนะคะเป็นของแขกหมดเลย แล้วก็ไป เก็บบลูเบอร์รี่เจ้าของ ก็เป็นแขกอีกค่ะเห็นไหมคะ คือแบบเดินไปตรงไหนนะก็มีแต่แขกเต็มเลยนะคะ เมืองนั้นอะ อยู่ที่แวนคูเวอร์คือเป็นเมืองเล็กๆชื่อแอมพาฟอร์ดนะที่ทำอยู่ตอนนั้นนะคะทีนี้ มาเข้าเรื่องอีกนิดนึงนั่นแหละค่ะยุรีก็แชร์กับเพื่อนคนไทย4คนแล้วก็ อีกแบบนึงนะคะ โอ้ลืมค่ะ เป็นห้องแบบนี้ไม่ได้อยู่ฟรีนะคะฟาร์มเขาก็เก็บเงินแต่เขาเก็บถูกค่ะ เขาคิดเป็นต่อหัวหัวละ100 ดอล นะคะจ่ายให้ฟาร์มไม่แพงเท่ากับเราไปเช่าอยู่เองอย่างลุลีนี่ไปเช่าอยู่ข้างนอกเองแล้วต้องมีรถรับส่ง คือต้องมีรถ ไปส่งไปทำงานแล้วก็ไปรับกับอพาร์ตเมนต์กลับบ้านอย่างเงี้ยนะคะตอนนั้นก็คือ พ่อของพี่เขยเป็นคนรับส่งนะคะก็ให้ค่าน้ำมันแกทุกเดือน นะคะ แกก็จะมีอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพ รับ คนงานที่ฟาร์มอะค่ะที่ไม่มีรถนะคะมาซื้อของในตลาดมาโรงพยาบาลมาธนาคารหรือไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับ เอกสารต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็จะมีอาชีพนี้ขับรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ตอนที่แกทำเนี่ยแกอายุยังไม่มากแต่ตอนนี้แกไม่ได้ทำแล้วแกอายุมากแล้วและแกไม่สบายนะคะแกก็ไปอยู่กับพี่เขยอีกเมืองหนึ่ง นะคะอันนี้แหละค่ะก็แชร์ให้ฟังเพราะว่า แบบนี้เขาให้ฟาร์มเขาก็จะมีให้นะคะ อีกแบบหนึ่งที่ฟาร์มมีก็คือจะเป็นบ้านเป็นหลัง บ้านเป็นหลังเขาก็จะเป็น บ้านเป็นหลังเหมือนของแคนาดานี่แหละ ก็จะมีสองชั้นชั้นบนกับชั้นล่าง ชั้น basement กับ downstairs ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นห้องซอยเป็นห้อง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 นึงก็อยู่คนโสดอยู่คนเดียว แต่ถ้ามีครอบครัวก็อยู่กันสองคนก็อยู่เป็นห้องห้องแล้วก็มีห้องครัวห้องน้ำห้องรับแขกเนี่ยแชร์กันเหมือนบ้านนะคะ สลับกันมาทำอาหาร อีกแบบหนึ่งอันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน นะคะ อันนี้เสริมอีกนิดนึง อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์เอามาทำเป็นที่อยู่อาศัยของฟาร์ม อันเนี้ย ก็จะมีทุกอย่างมีห้องนอน ห้องน้ำห้องรับแขก แต่เสียอย่างคือหน้าร้อนจะร้อนมาก เพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์ก็จะเป็นตู้ๆใช่ไหมคะ มัน ถ้า หน้าหนาวจะดี แต่ถ้าร้อนไม่โอเคนะคะ เนี่ยค่ะเขากินอยู่กันเขาอาศัยกันอยู่แบบนี้ แล้วทีนี้ถ้ามีวันหยุดหรือวันสำคัญของเมืองไทยวันสงกรานต์วันปีใหม่เนี่ย คนไทยที่อยู่ที่เนี่ยเขารู้จักกันแต่ละฟาร์มเนี่ยหลายฟาร์ม5ฟาร์ม10ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะนัดกันเพื่อไปปาร์ตี้ กินอ่ะ ปีใหม่ปีนี้สงกรานต์ปีนี้เรามากินที่ฟาร์มนี้ฟาร์มนั้นกันนะก็ขับรถไปหากันละ แล้วก็มีกินเหล้ากินเบียร์กันตามภาษาคนไทยชอบเฮฮาเนาะก็กินก็เคยไปอยู่สองสามครั้ง แต่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า คือเป็นคนที่ไม่ชอบปาร์ตี้และไม่ชอบกินเหล้าอะค่ะ ทีนี้พอ เอาไปอ่ะเขาก็จะให้เรา มีอาหารกินบ้านเราอ่ะส้มตำปิ้งย่างอะไรเงี้ยนะคะแล้วรีเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดื่มพวกแอลกอฮอล์ด้วยนะคะก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าพอเราไปเนี่ย ตื่นมาเราต้องไปทำงานนะงานฟาร์มมันงานหนักสำหรับเราอะนะเราก็จะไม่ไหวไง เราก็ไม่ค่อยชอบ นะคะ ขัดไม่ได้นานๆก็ไปครั้งหนึ่งบางคนก็ถ้าหยุดตรงกับวันอาทิตย์เนี้ยเขาก็จะไปวัดกัน ที่นี่ที่เมืองที่รีทำงานฟาร์มอ่ะไม่มีวัดไทยมีแต่วัดลาว เขาก็จะไปวัดกัน ทีนี้วัดลาวเนี่ยบางทีเขาก็จะมีงานขาย เปิด มีงานนะคะ ในวัดลาวอ่ะก็จะเป็นลักษณะเหมือนบ้านนี่แหละ มันไม่เหมือนวัดที่เมืองไทยนะคะเหมือนเป็นบ้านที่เขาทำอยู่ที่แคนาดานี่แหละ แล้วก็เขาจะมีขายอาหารอาหารทุกอย่างที่เป็นอาหารไทยอาหารลาวเนี่ยค่ะ ไส้กรอก ส้มตำอะไรพวกเนี้ย คนก็จะไปซื้อกันพวกอาหารไทยขนมไทยอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอีกแบบนั้น นะคะ คือกิจกรรมของคนไทยก็จะมีแบบปาร์ตี้วันหยุดวันสำคัญกิน เลี้ยงกินเหล้ากิน อะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปวัดอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งลีจะเป็นคนที่ไม่ชอบปาร์ตี้อยู่แล้วก็จะไม่ค่อยได้ไป ก็ถ้าวันหยุดก็จะพักผ่อน ซักผ้าซักผ่อนทำความสะอาดห้องแล้วก็นอนพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยได้ไปหรือว่างๆจริงๆก็จะ ไปช้อปปิ้งก็ไปคนเดียว นะคะก็เราก็ไม่ค่อยมีเพื่อนคนไทยที่นี่มากเพราะว่า ไม่ค่อยไปชอบสุงสิงกับใครก็จะไปช้อปปิ้งถ้าเป็นคนชอบช้อปปิ้งไงไม่ชอบปาร์ตี้ ก็จะเป็นแนวนี้ ก็จะไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับ การ คนไทยที่มาทำงานฟาร์มอยู่ที่ต่างประเทศเขาใช้ชีวิตกันยังไงแบบไหนเนี่ยนะคะ ราคาค่าห้องเป็นยังไงแชร์ถ้าเรามาอยู่แล้วเราไม่ได้แชร์กับคนอื่นเราอยู่คนเดียวนะมันไม่ไหวแพงมาก นะคะมันก็มีนะคะที่เขามีบ้านเป็นหลังๆแล้ว เขาแชร์ให้เราห้องหนึ่งอ่ะบางคนเนี่ย คนไทยคนลาวเขามีบ้านแล้วเขาก็อยู่มันบ้านนึงมันก็จะมี2ห้อง3ห้องนอนใช่ไหมคะเขาอยู่โอ้สองคนผัวเมียอย่างเงี้ยเขาก็แชร์ให้คนอื่นมันจะลำบากตรงที่ว่าเราต้องไปใช้ครัวกับใช้ ห้อง พักผ่อนร่วมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยแต่ทีนี้มันก็ต้องอดทนอะอย่างบีจะไม่ค่อยชิน เพราะเราเคยอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวพอมาอยู่กับคนอื่น มาใช้ชีวิตร่วม นอน ร่วมห้องนอนรูเมทกับคนอื่นใช้ครัวกับคนอื่นเนี่ยโอ้โหอึดอัดน่าดูเหมือนกันแต่ก็ต้องทนเพราะเรามาแล้วใช่ไหมคะเราเคยใช้ชีวิตอยู่กับที่บ้านเราแบบสบายสบายบ้านเราทั้งหลังอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยพอมาอยู่นี่ถ้าเราไม่แชร์กับคนอื่นค่าใช้จ่ายมันก็แพงอะเนาะเราก็ต้องแชร์อย่างเงี้ยค่ะ เรา รีมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังก็เพราะว่าเคยอยู่ตรงนั้นเคยมีประสบการณ์ตรงนั้นนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง เดี๋ยวถ้ามีคลิปเกี่ยวกับพวก เนี่ยคนไทยที่มาทำงานในต่างแดนเนี่ยก็จะแชร์ให้ฟังนะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ